สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมานำเสนอในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกันบ้างดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ เป็นการแบ่งเซลล์นะคะ เพื่อสร้าง sex cells นะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือเซลล์สืบพันธุ์ของ พืชและก็สัตว์นั่นเองนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยจะมีการลดจำนวนชุดโครโมโซมลงนะคะ จาก สอง เอ็น ให้กลายเป็น หนึ่ง เอ็น นะคะ ก็คือลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพื่อให้ชุดโครโมโซมนะคะ คงที่ในลูกหลานรุ่นถัดๆไปนะคะ ดังนั้นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงของวัยเจริญพันธุ์นั่นเองค่ะ ครู ย่อหน้าต่างนิดนึง โอเค โอเคนะคะ การแบ่งไมโอซิสนะคะ จะแบ่งสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งเราจะเรียกว่าไมโอซิสหนึ่งนะคะ และครั้งที่สองก็จะเรียกว่าไมโอซิสสองนะคะ ในการแบ่งเซลล์ไมโอซิสหนึ่งเนี่ยนะคะ นิวเคลียสนะคะ จะถูกแบ่งจากหนึ่งนิวเคลียสเป็นสองนิวเคลียส โดยแต่ละนิวเคลียสเนี่ยจะมีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจากโครโมโซมเดิมค่ะ ส่วนในไมโอซิสระยะที่สองนะคะ เป็นการแบ่งนิวเคลียสต่อจากในระยะแรกค่ะ นิวเคลียสนะคะจะแบ่งจากสองนิวเคลียสเป็นสี่นิวเคลียสนะคะ แต่ไม่มีการลดจำนวนโครโมโซมลงอีกนะคะ พูดได้ง่ายว่าการแบ่งแบบไมโอซิสสองนะคะ จะคล้ายๆกับไมโทซิสค่ะ การแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิสนะคะ เราเริ่มต้นที่จำนวนโครโมโซม สอง เอ็น นะคะ ในการแบ่งในระยะแรกไมโอซิสหนึ่งจะได้เซลล์ลูกสองเซลล์นะคะ โดยจำนวนชุดโครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ และเมื่อแบ่ง ไมโอซิสครั้งที่สองนะคะ ก็จะได้เซลล์ลูกเป็นสี่เซลล์ค่ะ แต่จำนวนโครโมโซมจะยังเท่าเดิมนะคะ ก็คือแต่ละเซลล์จะมีหนึ่งโครโมโซมเท่านั้นค่ะ หรือหนึ่งชุดค่ะ ดังนั้นการแบ่งเซลล์แบบนี้นะคะ เราจะพบได้ในอัณฑะ รังไข่ อับสปอร์ อับเรณูนะคะ โคนในต้นสนนั่นเองค่ะ โอเคนะคะอ่ะ คราวนี้ การแบ่งไมโอซิสนะคะ อย่างที่เราบอกแล้วนะคะ ว่าจะมีไมโอซิสหนึ่งและไมโอซิสสอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ไมโอซิสหนึ่งนะคะ ระยะการแบ่งเซลล์จะมีทั้งหมด ห้า ระยะเหมือนกับไมโทซิสเลยนะคะ ได้แก่ อินเตอร์เฟสหนึ่ง โปรเฟสหนึ่ง เมตาเฟสหนึ่ง อนาเฟสหนึ่ง แล้วก็เทโลเฟสหนึ่งค่ะ โอเค อินเตอร์เฟสหนึ่งกลับมาแล้วนะคะ ก็คือในระยะนี้เป็นระยะที่ยังไม่มีการแบ่งนิวเคลียส แต่เป็นระยะที่เซลล์เนี่ยเตรียมขั้นตอนเตรียมการเตรียมสารต่างๆ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแบ่งนิวเคลียสหรือแบ่งเซลล์นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คือการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัวนะคะ รวมถึงยังมีการสังเคราะห์สารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูตอนนี้นะคะ โครโมโซมนะคะ ก็จะเริ่มกับจากเส้นยาวๆที่เราเรียกว่าโครมาติน ก็จะเริ่มหดตัวสั้นลงนะคะ สั้นๆๆๆๆจนเป็นลักษณะหน้าตาเหมือนปาท่องโก๋แบบนี้ค่ะ เราก็จะเรียกว่าโครโมโซมนะคะ โดยโครโมโซมนะคะ จะมีขาสองข้าง ขาแต่ละข้างเราจะเรียกว่าโครมาทิดนะคะ ดังนั้นขาที่มันมาติดกันแบบนี้เราจะเรียกว่าซิสเตอร์โครมาติด โดยจะติดกันที่ตำแหน่งของเซนโทเมียร์ค่ะ โอเค ตรงนี้เซนโทเมียร์ ตรงนี้ขาแต่ละขานะคะ ขาหนึ่งขาเรียกโครมาติดนะคะ สองขาที่ติดกันเราเรียกซิสเตอร์โครมาติดนะคะ โอเค ก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะที่เริ่มมีการแบ่งนิวเคลียสอย่างแท้จริงนะคะ เริ่มที่หนึ่งค่ะ คือโปรเฟสหนึ่งนะคะ เขาบอกระยะนี้เป็นระยะที่ใช้เวลานานที่สุดนะคะ วงเล็บในเพศหญิงนะคะ จะมีการแบ่งตัวค้างอยู่ที่ระยะนี้จนกว่าจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ นั่นก็หมายความว่าเริ่มที่นักเรียนเริ่มมีรอบเดือนนั่นเองค่ะ ระยะนี้ก็จะดำเนินการต่อ ถ้ายังไม่เข้าสู่ระยะนี้ก็จะค้างเอาไว้ที่โปรเฟสหนึ่งก่อนนะคะ โอเค ในโปรเฟสหนึ่งเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาบอกว่าในระยะนี้นะคะ homologous chromosome homologous chromosome homo แปลว่าเหมือน ดังนั้นโครโมโซมคู่เหมือนจะมาจับคู่กัน โอเค ดังนั้นโฮโมโลกัสจะถูกดึงให้มาเข้าคู่กันและแนบชิดติดกันเรียกว่าไซแนปซิสนะคะ โอเค เหมือนภาพนี้เลยเนาะมาแนบชิดติดกันนะคะเรียกว่าแนบเรียกว่าการเกิดไซแนปซิสนะคะ คู่ของโฮโมโลกัสที่แนบชิดกันนะคะ เราจะเรียกว่าไบวาเลนต์นะคะ แต่ละไบวาเลนต์จะมีโครมาติกสี่เส้น โอ้โห อันนี้จะค่อนข้างลึกเลยนะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสมาก ให้รู้ว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมนะคะ จะมาแนบชิดกันนะคะ แบบนี้เนาะ โอเค อ่ะ ที่สำคัญนะคะ จะมีการไขว้กันอ่ะเรียกว่าตำแหน่งที่ไขว้กันตรงเนี้ยเราเรียกว่า chiasma นะคะ ปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่า crossing over อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่ขามีการไขว้กันตรงเนี้ย ก็คือมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซมกันนะคะ เรียกตำแหน่งนี้ว่า chiasma นะคะ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า crossing over ก็คือการข้ามขากันของโครโมโซมนะคะ ของโครโมโซมคู่เหมือน ซึ่งการเกิด crossing over เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันค่ะ โอเค หลังจากนั้นเข้าสู่ในระยะเมตาเฟสหนึ่งนะคะ เมตาเฟสหนึ่งก็เหมือนเดิมเลย นำโครโมโซมคู่เหมือนนะคะ มาเรียงกันตรงกลางเนาะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยเริ่มสลายหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ปรากฏเซนทริโอลนะคะ ไปอยู่แต่ละขั้ว แล้วก็มีเส้นใยสปินเดิลมาจับที่ขาของโครมาติดนะคะ ขอโทษนะคะ จับที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์ของโฮโมโลกัสโครโมโซมนะคะ โอเค อนาเฟสนะคะ อนาเฟสหนึ่งนะคะ ก็จะมีการดึงโฮโมโลกัสโครโมโซมคู่เหมือนแยกออกจากกันนะคะ โอเคนะ ดึงโฮโมโลกัสแยกออกจากกันนะคะ การที่มันดึงได้เนี่ยก็เกิดจากการที่เส้นใยสปินเดิลมีการหดตัวนะคะนักเรียน เทโลเฟสหนึ่งนะคะ เทโลแปลว่าห่างไกลใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะดึงโฮโมโลกัสคู่เหมือนเนี่ยแยกออกจากกันไปอยู่ที่ขั้วของเซลล์แต่ละเซลล์ แล้วก็เกิดการคลอดเกิดขึ้นนะคะ การคลอดของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ซึ่งระยะนี้เราเรียกว่าการแบ่งไซโทพลาซึมนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพรวม ดังนั้น Kru.Aom ขออนุญาตพูดอีกหนึ่งรอบนะคะ ภาพนี้จะค่อนข้างชัดเนาะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเห็นว่าโฮโมโลกัสเนี่ย โครโมโซมคู่เหมือนเนี่ยจะมาจับคู่กันในระยะโปรเฟสหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วมีการที่ตำแหน่งที่โครโมโซมคู่เหมือนมีการแนบชิดกันตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าไคแอสมาเห็นไหมคะ แล้วก็มีการไขว้กันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการไขว้กันของขาของโครโมโซมนั่นคือมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซมนะคะ เราเรียกว่า crossing over เนาะ ซึ่งการเกิด crossing over เนี่ยทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เราจะสังเกตว่าเราเนี่ยเกิดจากคุณพ่อและคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยไม่ได้เหมือนพ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้เหมือนคุณแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เรายังมีความลักษณะที่เป็นตัวเราอยู่ ยิ่งถ้าเรามีพี่น้อง พี่น้องเราสองคนที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกัน ก็เราก็ไม่ได้เหมือนกับน้องหรือพี่เราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ เรามีความเป็นเรา มีหน้าตาที่เป็นเฉพาะของเรา ก็เกิดจากการที่ชิ้นส่วนโครโมโซมเนี่ยมีการ crossing over นี่แหละค่ะ ทำให้เกิดความหลากหลายของหน้าตาและพันธุกรรมค่ะ โอเคนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในระยะโปรเฟสหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดเซน เซนติโอนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนที่แล้วก็สร้างเส้นใยสปินเดิลนะคะ บริเวณนี้เริ่มมี การสลายของเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วนะคะ โอเค เข้าสู่เมตาเฟสหนึ่ง เมตาเฟสหนึ่งนะคะ โฮโมโลกัสคู่เหมือนนะคะ ก็คือโครโมโซมคู่เหมือนจะมาเรียงตัวกันอยู่ตรงกลาง เห็นไหมเอ่ย แล้วก็เส้นใยสปินเดิลที่จับก็จับที่โฮโลโมกัสโครโมโซมนะคะ แต่ละด้านนะคะ ส่วนอนาเฟสนะคะ อนาเฟสหนึ่งนะคะ อนาแปลว่าแยกนะคะ ก็จะเกิดการที่เส้นใยสปินเดิลนะคะ มีการหดตัวนะคะ ทำให้ดึงโครโมโซมคู่เหมือนเนี่ยแยกออกจากกันนะคะ พอเข้าสู่ระยะเทโลเฟสหนึ่งนะคะ ก็จะเกิดไซโตไคเนซิสต่อทันทีนะคะ ดังนั้น โครโมโซมคู่เหมือนที่ดึงแยกออกจากกันเนี่ย ก็จะไปอยู่ในแต่ละขั้วของเซลล์นะคะ แล้วมีการสร้าง การแบ่งแบ่งไซโทพลาซึมเกิดขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนดูนะคะ ตอนนี้ โครโมโซมของเรานะคะ แต่ละเซลล์เนี่ย จะลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ Kru.Aom ขออนุญาตนับจำนวนโครโมโซมนะคะ เริ่มจากเซลล์ตั้งต้นนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก โครโมโซมนะคะ ดังนั้นเซลล์ลูกจะต้องโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง ก็คือต้องเหลือโครโมโซมเพียงแค่ สาม ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาดูค่ะ ก็จะเหลือโครโมโซม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ แต่ละเซลล์ลูกที่ได้จะมีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งค่ะ ที่สำคัญให้นักเรียนสังเกตโครโมโซมนะคะ จะมีชิ้นส่วนที่เป็นสีแดงติดอยู่ในโครโมโซมสีฟ้า และในโครโมโซมสีแดงก็จะมีชิ้นส่วนสีฟ้าติดอยู่นะคะ ลักษณะเช่นนี้เกิดจากการ crossing over ในในระยะโปรเฟสหนึ่งนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการไมโอซิสสอง ก็คือการแบ่งไมโอซิสครั้งที่สองค่ะ ก็จะมี ห้า ระยะเช่นเดิมเลยนะคะ ได้แก่ อินเตอร์เฟสสอง โปรเฟสสอง เมตาเฟสสอง อนาเฟสสอง แล้วก็เทโลเฟสสองค่ะ อินเตอร์เฟสสองจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะเป็นเพียงระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ ไม่มีการจำลองโครโมโซมหรือ ดี เอ็น เอ ใดๆทั้งสิ้นแล้วค่ะ โปรเฟสหนึ่งนะคะ โครโมโซมก็เริ่มหดตัวสั้นมากขึ้นนะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียส เมมเบรน ก็จะเริ่มสลายไปอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีการเกิดไซแนปซิส ไครแอสมา แล้วก็ crossing over ใดๆแล้วนะคะ ในระยะเมตาเฟสสอง โครโมโซมก็มาเรียงกันอยู่ตรงกลางอีกแล้วนะคะ จากนั้นอนาเฟสสองนะคะ เส้นใยสปินเดิลก็จะมาจับนะคะ ที่ตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ของโครโมโซม แต่ละข้างนะคะ จากนั้นในระยะเทโลเฟสนะคะ ในระยะเทโลเฟสสองนะคะ เส้นใยสปินเดิลก็จะเกิดการหดตัวนะคะ ก็จะทำให้ดึงขา ก็คือดึงโครมาติด แยกออก จากกันนะคะ โอเค ภาพนี้ นะคะ อ่ะ อันนี้คือโปรเฟสสองนะคะ นี่เมตาเฟส อนาเฟสสอง เห็นไหมคะ มีการแยก แล้วก็เทโลเฟส สองนะคะ เนื่องจากว่าดึงออกไปแยกคนละขั้วแล้ว เนาะ โอเค ดูภาพนี้กันดีกว่าค่ะ โอเค โปรเฟสสองนะคะ ก็คือเราตั้งต้นจากเมื่อกี้ จากโปรเฟส จากสุดท้ายคือเทโลเฟสสอง เทโลเฟสหนึ่ง จะได้เซลล์ลูกสองเซลล์ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะมาเริ่มเจ้าเซลล์ลูกสองเซลล์เนี้ย เนี่ย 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 นะคะ ก็จะเข้าสู่โปรเฟสสองต่อเลยนะคะ โอเค ก็คือมีการสลายเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ อ่า แล้วก็ เซนติโอนะคะ เริ่มเคลื่อนที่มา แล้วก็สร้างเส้นใยสปินเดิลนะคะ ถัดไปเมตาเฟสสองนะคะ โครโมโซมนะคะ ก็จะมาเรียงกันตรงกลาง เห็นไหมคะ ไม่มีการเข้าคู่กันของโครโมโซมคู่เหมือนแบบนี้แล้วนะ อ่า มาเรียงเดี่ยวนะคะ อ่า โครโมโซมจะมาเรียงเดี่ยวนะคะ ตรงกลางอย่างนี้นะคะ ทั้งสองเซลล์เลยนะคะ แล้วก็เส้นใยสปินเดิลนะคะ ก็ไปจับที่โครโมโซมนะคะ จากนั้นอนาเฟสนะคะ อ่า อนาเฟสนะคะ ก็จะมีการ หดตัวของเส้นใยสปินเดิลนะคะ ทำให้ดึงขาโครมาติดของโครโมโซมออกนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือดึงซิสเตอร์โครมาติดออกจากกันนะคะ เทโลเฟสสองนะคะ ก็ มีการยืดยาวของโครโมโซมนะคะ แล้วก็สร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เกิดไซโทไคเนซิสต่อ ก็คือการแบ่งไซโทพลาซึมต่อนะคะ ก็สุดท้ายสรุปสุดท้ายแล้วนะคะ การแบ่ง ไมโอซิสเนี่ยจะแบ่งสองครั้ง จะได้เซลล์ลูกสี่เซลล์เห็นไหมคะ อ่า สี่เซลล์ แล้วก็จำนวนโครโมโซมเนี่ย ลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าดูจากโปรเฟสสองมาเทโลเฟสสองเนี่ย โครโมโซมไม่ได้ลดจำนวนลงครึ่งลงหนึ่งครึ่งหนึ่งอีกแล้วนะคะ ให้ดูว่า หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ โครโมโซมจะยังเท่าเดิม แต่ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ ตั้งแต่เซลล์แม่ตั้งต้นเลยที่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โครโมโซมเนี่ย กับเซลล์ลูกที่ได้ สี่ เซลล์เนี่ย ก็ลดจำนวนลงโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นการแบ่งแบบไมโอซิสเนี่ย เป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ ซึ่งจะต้องลดจำนวนนวลโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะคะ จะลดในระยะไมโอซิสหนึ่งนะคะ ส่วนไมโอซิสสองเนี่ยจะไม่มีการลดจำนวนโครโมโซมอีกแล้วนะคะ ดังนั้นไมโอซิสสองเนี่ยจะคล้ายๆกับไมโทซิสเลยนะคะ โอเคนะ เปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างไมโทซิสนะ อ่า ในระยะนี้เราจะเห็นว่าในระยะเมตาเฟสเนี่ย เราจะเห็นว่า เอ้ย ขอโทษ ในโปรเฟสเนี่ย เราจะเห็นว่าโครโมโซมเนี่ยไม่มีการมาเรียงแนบชิดติดกันนะคะ ไม่มีการเกิดไซแนปซิส ไม่มีการเกิด crossing over เหมือนในไมโอซิส เห็นไหมที่มันต่างกันนะคะ ไมโทซิสไม่มีนะคะ แต่ไมโอซิสจะเกิด crossing over เกิดไซแนปซิส เกิดไคแอสมานะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดความหลากหลายของพันธุกรรมนะคะ ส่วนระยะเมตาเฟสนะคะ เมตาเฟสอันเนี้ยโครโมโซมจะมายืนเรียงเดี่ยวเห็นไหมคะ ส่วนในไมโอซิสหนึ่งนะคะ เมตาเฟสหนึ่งเนี่ย โครโมโซมคู่เหมือนจะมาเรียงคู่กันยืนคู่กันแบบนี้ ในอนาเฟสนะคะ จะแยกขา แยกซิสเตอร์โครมาติดออกจากกันแบบนี้ แต่ในอนาเฟสหนึ่งนะคะ จะแยกโครโมโซมคู่เหมือนออกจากกันเฉยๆ ไม่ได้แยกขานะ อ่ะ แค่แยกตัวใครตัวมันออกไปนะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไมโอซิสเนี่ยจะมีการแบ่งครั้งที่สองนะคะ ทำให้ได้เซลล์ลูกสองเซลล์เลยนะ อ๋อ ขอโทษ ไมโอซิสสองนะคะ ก็คือจะทำให้ได้เซลล์ลูกสี่เซลล์ แต่ไมโทซิสแบ่งครั้งเดียวก็จะได้เซลล์ลูกแค่สองเซลล์ โดยจำนวนชุดโครโมโซมนะคะ ไม่ได้ลดจำนวนลงครึ่งหนึ่ง แต่ในไมโอซิสเนี่ยจะลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งค่ะ ข้อแตกต่างของไมโทซิสไมโอซิสที่ Kru.Aom พูดไปแล้วนั้นนะคะ สามารถจัดเรียงเป็นตารางได้นะคะ นักเรียนสามารถจดบันทึกเอาไว้ได้นะคะ โอเค เรามาดูตรงนี้ เดี๋ยวครูขออนุญาต โอเค วัตถุประสงค์และการปรากฏนะคะ ก็คือถ้าในไมโทซิสเนี่ยแบ่งไมโอซิสเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์นะคะ แทบจะทุกเนื้อเยื่อเลยนะคะ ก็คือเพิ่มจำนวนเซลล์เพื่อ ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอหรือเสื่อมโทรมไปนะคะ เพื่อเพื่อเอ่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ โดยจำนวนชุดโครโมโซมจะเท่ากับเซลล์ตั้งต้นนะคะ ในขณะที่ไมโอซิสนะคะ จะเป็นการแบ่งเซลล์ของเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ดังนั้นจะต้องมีการลดจำนวนโครโมโซมลงจากเซลล์เริ่มต้นนะคะ เพื่อให้ลูกหลานรุ่นถัดไปนะคะ มีจำนวนชุดโครโมโซมกลับมาเท่าเดิมนะคะ จำนวนเซลล์ที่แบ่งได้นะคะ เนื่องจากไมโทซิสมีการแบ่งหนึ่งครั้งนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เซลล์ลูกสองเซลล์นะคะ ในขณะที่ไมโอซิสมีการแบ่งสองครั้งก็จะได้เซลล์ลูกสี่เซลล์นะคะ จำนวนชุดโครโมโซมในไมโทซิสจะต้องเท่าเดิมนะคะ แต่ในไมโอซิสจะไม่เท่าเดิมนะคะ นั่นหมายความว่ามีการลดจำนวนโครโมโซมลงนะคะ เซลล์ไข่ลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่ง อสุจิลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเมื่อเกิดการปฏิสนธิกันก็จะกลับมาจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมนะคะ ก็คือสองชุดนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าพวกเรานะคะจะได้ความรู้ในเรื่องของไมโอซิสและไมโทซิสอย่างครบถ้วนนะคะ คงได้รู้แล้วว่ามีข้อแตกต่างและข้อเหมือนกันอย่างไรนะคะ หากนักเรียนนะคะไม่เข้าใจคุณครูก็แนะนำให้นักเรียนนะคะ ลองย้อนกลับไปทบทวนดูค่ะ คลิปนี้คุณครูจะลงในช่อง YouTube ของคุณครูนะคะ นักเรียนสามารถย้อนดูและทำความเข้าใจได้ตลอดเวลาเลยค่ะ หวังว่าพวกเรานะคะจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า time to say goodbye บ๊ายบายค่ะ อ้อ อีกนิดนึง ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ หรือนักเรียนที่เรียนกับคุณครูนะคะ สามารถแคปนะคะ สไลด์ของคุณครูในสไลด์ที่นักเรียนไม่เข้าใจ แล้วส่งมาถามที่ ไลน์ ของคุณครูได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย